ตอนนี้เด็กๆกำลังกินแบบอร่อยอร่อยมากเลยครับ ดูครับ แต่ละคน
เดินจับมือกัน ทุกสุขด้วยกัน หัวเราะร้องไห้ด้วยกันมานานเท่าไหร่ ฉันไม่เคยลืมจากใจ วันที่เรายิ้ม วันที่ทะเลาะภาพวันและคืน
วันนี้เป็น
เหล่านั้นจะ
วันสุดท้ายที่เด็กๆอนุบาล 2/2
แม้ไม่เคยเปลี่ยนไป
ได้เรียนห้องนี้นะครับ
ยังคงเป็นอย่างเหมือนกับเมื่อวานอยู่ในส่วนลึกความทรงจำแตกต่างกัน แค่เพียงในตอนนี้ ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน เพราะเธอนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิตที่ดีที่สุดแม้เป็นแค่เพียงเวลาสั้นๆที่เคยเกิดขึ้นกับฉัน